ยาวก็ยาวกับสิงห์อ่างตะกันสิงห์อ่างตะกันควบยาวก็ยาวก็ยาวนำมาเล็กน้อยนะครับมาเลยนะครับก็ยาวก็ยาวกับสิงห์อ่างตะกัน
บ้านท่าประดู่ อำเภอเมืองตราด จัดศึกชิงจ้าวสายน้ำตราด สิบ ฝีพาย ในการแข่งขันเรือพายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวสนใจแห่ชมกันคับคั่งครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกา วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณท่าน้ำวัดท่าประดู่ หมู่ เจ็ด ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองตราด มีฝีพายเรือชื่อดังจากทั่วทุกสารทิศทั่วทั้งจังหวัดตราด มาประชันฝีพายในการแข่งขันเรือพายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณท่าน้ำวัดท่าประดู่ คลองแม่น้ำตราด ในปีนี้มีจำนวนเรือ สิบสอง ลำ เข้าแข่งขันชิงถ้วยรางวัล โดยจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟูและรักษาประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด และร่วมสืบสานวิถีชีวิตชาวจังหวัดตราด ที่ผูกพันกับสายน้ำมาอย่างยาวนาน นายทองใบกำเนิดศิลป์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะ ผู้จัดการแข่งขันในปีนี้กล่าวว่า วัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขัน เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม จะเห็นได้ว่าการแข่งขันเรือยาวจังหวัดตราด เป็นประเพณีที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวจังหวัดตราดมาอย่างยาวนาน บ่งบอกถึงความเป็นอยู่ที่ผูกพันกับสายน้ำมาแต่ครั้งโบราณกาล และเรือเป็นพาหนะที่สำคัญในการสัญจรติดต่อกันมาตั้งแต่ครั้งอดีต จนเกิดเป็นประเพณีทางน้ำอันเป็นกีฬาชาวบ้าน คือการแข่งขันเรือยาวประเพณีอันยิ่งใหญ่ในลุ่มแม่น้ำตราด หน้าวัดท่าประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดตราด จวบจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในครั้งนี้ได้มีประชาชนในพื้นที่ ต่างเชียร์เรือของหมู่บ้านตนเอง ให้ได้เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน และมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมการแข่งขันเป็นจำนวนมากครับ
ผู้จัดการทีมลงไปแล้วนะครับท่าประดูท่าประดูกับตะโปนท่าประดูกับตะโปนตะโปนตะโปนในเรือตีแดงท่าประดูเรือตีน้ำเงินมาแล้วนะครับตะโปนจ้วงยาวนะมีการต่อรองกันในคู่นี้ตะโปนตะโปนกับท่าประดูท่าประดูไว้เลยท่าประดูความยาวมาท่าประดูความยาวมา
วัตถุประสงค์ใช่ไหมฮะคือคือเรือเรือของวัดท่าประดูเนี่ยกัน ไองานประจำปีของวัดท่าประดูเนี่ยมีการจัดการแข่งเรือยาวประเพณีเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วครับ แล้วก็มีทีมเราก็เชิญทีม ร่วมอยู่ประมาณแปด แปดทีมครับปีนี้ปีนี้เข้าร่วมแปดทีมเรือโดยเฉพาะเรือ สิบฝีพายแล้วก็สี่ฝีพายก็มีสิบสองลำ คือสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทยกับประเพณีแข่งเรือครับ คืออย่างลำกุลาเนี้ยเราก็เขาก็มาช่วยงานเรา บางปงห้วยแรงอ่างตะกาเนี่ยเราก็เราเราก็มีการไปเอาแรงกันมาครับ สีบัวทองด้วยครับ